สวัสดีครับคุณผู้ชม เพจเรารักพระสมุทรเจดีย์วันนี้นะครับ ผมเองเนี่ยได้มากับคณะวิทยาการจัดการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คลิปนี้เราเดินทางมายังชุมชนคลองด่าน ชุมชน สาม อำเภอ Bang Bo District Samut Prakan เพื่อมาบุกเบิก เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งที่นี่ก็เหมาะมากกับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ ด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพประมง ถือว่าเป็นจุดเด่นในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ คุณผู้ชมดูสิครับว่าบรรยากาศดีมากๆเลย
คณะวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับทางเราก็ได้เล็งเห็นของศักยภาพชุมชนที่ชุมชนคลองด่านชุมชนสามนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มี ทะเลปากอ่าวแล้วก็มีพื้นที่ ที่เป็นลักษณะของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเข้ามาเราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นลาน แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ของทะเล ซึ่งการที่เรามาเปิดแหล่งท่องเที่ยวในลักษณะของเป็นการยกระดับชุมชนนะครับให้มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เต็มศักยภาพมากขึ้นโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรและก็ ใช้ให้เกิดรายได้กับชุมชน เราจึงมองว่าการที่ชุมชนจะทำอย่างอื่นอาจจะไม่เหมาะกับตรงนี้ก็เลยมองว่าแคมปิ้ง ท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งที่ที่คิด ที่มองว่ามันจะทำให้ชุมชนน่ะ ใช้ทรัพยากรโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรให้มัน มากมายแล้วก็เปิดให้คนเข้ามารู้จักชุมชนมากขึ้นซึ่งชุมชนเนี่ยก็จะมีทั้งของฝากของอะไรต่างๆเช่นกะปิ กุ้งอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเขามาแคมปิ้ง มา ซึมซับบรรยากาศ กลางคืนที่อากาศไม่ร้อนอากาศเย็นกลางทะเล เช้าๆตื่นมาเจอ บรรยากาศของวิวทะเลซึ่งคิดว่าตรงนี้ก็จะทำให้ชุมชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยใช้ศักยภาพของชุมชนเองทางเราก็เลยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มาสำรวจเส้นทางแล้วก็มาทำคลิป มาทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆให้กับชุมชนเพื่อจะเผยแพร่ให้กับคนที่ชอบสไตล์แคมปิ้งนะครับมาลองซึมซับบรรยากาศดูว่าการกางเต็นท์แบบริมทะเลหรือข้างป่าชายเลนจะเป็นอย่างไรนะครับ
และที่นี่ก็เหมาะมากจริงๆ ที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ แบบแคมปิ้งกางเต็นท์ด้วยสภาพพื้นที่ติดทะเลแบบนี้ประกอบกับวิถีชีวิตของชุมชน โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ เพียงแค่พัฒนาจัดการให้ดี เพียงเท่านี้ก็สามารถเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชุมชนได้แล้วนะครับ ซึ่งอาหารที่นี่ก็มาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติของท้องถิ่นที่หาได้จากที่นี่เลย รับประกันว่าสดของแท้แน่นอน อืมไข่ปลาเน้นๆหวานเจี๊ยบ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีกิจกรรมให้เล่นเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายัก เซิร์ฟบอร์ด พายเรือเข้าไปชมธรรมชาติในป่าโกงกางแบบนี้
พานักท่องเที่ยวมา ดื่มกาแฟแล้วก็ ได้
กิจกรรมปลูกป่าชายเลน มีการออกเรือใหญ่ไปท่องเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวประมงแบบนี้ใครอยากจะมาสัมผัสเป็นชาวประมงสักครั้งหนึ่งต้องมาลองแล้วล่ะครับ
จากที่เราเข้ามาทดลองแล้วก็มาลอง ท่องเที่ยวดูนะครับแล้วก็เราก็จะทำได้ตั้งแต่กิจกรรม เรื่องลงเล่นล่องเรือ พายเรือคายักแล้วก็ไปชม แหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงแล้วก็มากางเต็นท์ทั้งคืนอาหารอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าที่นี่สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์เนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นห้องน้ำต่างๆพร้อมเพรียงน้ำไฟพร้อมเพรียงซึ่งการนอนอะไรปลอดภัยนะครับเรารู้สึกว่าเราโอเคกับตรงนี้แล้วก็คิดว่า หลายๆคนที่อยากจะมาสัมผัสก็อยากให้มาลองดูเป็นลักษณะของครอบครัวเป็นเพื่อนมานั่งกิน ชมบรรยากาศจริงๆอันนี้เป็นจังหวัด Samut Prakan ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากเมืองกรุงเทพมหานครเดินทางนิดหน่อยผมว่าคนที่กำลังแสวงหาธรรมชาติที่อยู่ใกล้เมืองอีกแบบหนึ่งที่อยู่ใกล้เราหรือว่าหลายๆต่างจังหวัดที่สนใจก็อาจจะแวะเวียนมาซึ่งเราคิดว่าที่เนี่ยโอเคกับกับคนที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับ
บรรยากาศยามเย็นกางเต็นท์ริมทะเลนั่งทานอาหารพักผ่อนกับบรรยากาศสุดฟิน อากาศดีๆลมพัดเย็นสบายเคล้าเสียงคลื่นเบาๆดื่มด่ำในยามค่ำคืน เสียงนกร้องบอกสัญญาณของวันใหม่เปิดตาพบกับยามเช้าที่แสนสดใสมองออกไปเห็นผืนทะเลที่เงียบสงบนั่งดื่มกาแฟพร้อมข้าวต้มร้อนๆ
ก็ขอฝากนะครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสไตล์แคมปิ้งที่จะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ ว่าการกางเต็นท์ที่อยู่ริมทะเลกลางคืนเป็นอย่างไรซึ่งอาจจะเปิดมุมมองใหม่นะครับได้กินอาหารทะเลอร่อยจากชุมชนได้ซื้อของฝากกลับบ้านอยู่ใกล้เมืองกรุงนะครับก็ฝากชุมชนนี้ไว้ อีกชุมชนหนึ่งที่จะ เพิ่มศักยภาพให้กับชุมชนได้มีรายได้นะครับอย่างยั่งยืนครับ
เปิดรับทุกคนเลยให้มาสัมผัส วิถีชีวิตชุมชน แล้วก็ธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ แล้วก็กิจกรรมหลากหลายนะครับ มีทั้งพายเรือคายักชมฟาร์มหอยแมงภู่แล้วก็ตกปลาดุกทะเลนะครับ คือเราจำลองว่าเราเป็นชาวประมงหนึ่งวันโหมันดีมากเลยครับผม อาหารสดๆจากทะเล รับรองครับต้องชอบกันแน่นอน
เพชรบุรี